สวัสดีครับ รายการกอติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศจะกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ครับ ทางรายการเราจะรวบรวมประมวลข่าวจากหลาย ๆ ช่องทางนะครับ เพื่อมาจัดทำสกรูปข่าวต้อนรับดรทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยครับ
ของผู้คนเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางกลับประเทศไทยอีกครั้งอย่างเป็นทางการ และพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขา
คือทางกลุ่มเสื้อแดงอีสานเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมละที่จะรับคุณทักษิณกลับบ้านเขาบอกว่านี่เป็นเหมือนแบบเป็นการสิ่งมงคลให้กับประเทศไทย เหมือนฟ้าได้ประทานสิ่งดีๆมา
อือหือ
อืมคือแม้ว่าวันที่ 10 ที่ผ่านมาจะมีการเลื่อนกลับไทยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าคิดว่าวันที่ 12 เนี่ยค่ะคงจะไม่เลื่อนอีก เพราะการเลื่อนกลับไปกลับมาเนี่ยนะคะ ก็คงจะไม่เป็นผลดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยค่ะ พร้อมละตอนสองทุ่มนะ
ฮะ นี่ไง
สิบห้า
เวลา
สิบห้าคัน
เวลา เวลาคนมันรักมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ใช
จะเลื่อนแค่ไหนก็จะรออ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้ที่มีบทบาท
่สุขสันต์วันเกิด ใช่
เพราะว่าท่านเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายบทบาทสตรีเสื้อแดงภาคอีสานกันเลยนะครับ ท่านอยู่ในสายกันมาแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันนวดีตันติสิรินสวัสดีอาจารย์พันนวดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส ค่ะสวัสดีค่ะ คุณติมคุณตะทั้งสองนะคะ
ครับ ตอนนี้ตอนนี้กลุ่มคนเสื้อแดงอีสานที่ขอนแก่นนี่รวมพลกันเรียบร้อยหรือยังครับ
ค่ะ
ออกเดินทางหรือยังครับอาจารย์ครับ
เออเราจะรวมพลที่ประมาณวันเนี้ยสองทุ่มนะคะ
อืม
ที่สวนรัชดาแล้วก็นำขบวนไปเข้ากรุงเทพค่ะ
อ๋อ แสดงว่าสองทุ่มวันนี้จะ
ค่ะ
สองทุ่มค่ะ
ออกจากขอนแก่น ออกจากขอนแก่น
ค่ะ
ก็ถึงใกล้ๆเช้าพอดีอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม แล้วก็คือไปรอที่ดอนเมืองเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้เข้าพักที่ไหนก่อน
ก็อาจจะแวะที่เอ่อบ้านสวนวังน้อยแล้วก็เข้ากรุงเทพดอนเมืองเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าครับ นอกจากกลุ่มคนเสื้อแดงของขอนแก่นแล้วมีมาจากจังหวัดอื่นๆอีกไหมครับ
เอ่อทางภาคอีสานค่ะ
โอ้
ทั้งภาคเลย
ทั้งภาคเลยเหรอคะที่บอกว่ารถตู้ประมาณ
ทางภาคอีสาน
15 คันนี่คือทั้งภาคเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ เป็นร้อยคันค่ะอันนี้
โอ้ร้อย
เป็นร้อยเลยเห
เฉพาะขอนแก่น
เหรอคะ
รอครับ
เฉพาะขอนแก่นค่ะ
โอ้ อ่ากี่คนกี่คนจากการประสานมาล่าสุด
วู้
ถ้านับเป็นเป็นรายบุคคลนี่ประมาณกี่คนครับตอนนี้
ทั้งภาคอีสานนี่ก็คงสามพันกว่าคนมากกว่านั้นนะคะ
อืม
สามพันกว่าจะไปดอนเมืองพรุ่งนี้ โอ้โหแสดงว่า
ค่ะคือ อันอันนี้เฉพาะที่ที่ที่เรารับทราบนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่รับทราบเนี่ยเนื่องจากว่า คนทุกคนเนี่ยเขาถือว่าวันเอ่อพรุ่งนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ที่ต้อนรับท่านนายกทักษิณที่เราเขารอคอยมา 17 ปี เพราะท่าน
ค่ะ
อืม
นายกทักษิณเนี่ยท่านเป็นคุณูปการให้กับประชาชน โดยเฉพาะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขารอดตายด้วยนโยบายท่านนะคะเขาก็เลยถือว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะไปต้อนรับมาทั่วทุกสารละหนนะคะ
อืม ครับ แสดงว่ามั่นใจ
เพราะเขาไปขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์พนวดีมั่นใจมากว่าจะไม่มีการเลื่อนอีก เพราะถ้าเลื่อนนี้
อ๋อชัวร์ค่ะไม่เลื่อนละค่ะ ไม่เลื่อนละค่ะ
อ๋อโอ้โหเพราะถ้า
ถึงแม้ว่าจะเลื่อนเราก็ต้องไปแสดงว่าเรายินดีต้อนรับและอยากให้ท่านรีบกลับมา
ครับ
แต่คิดว่าครั้งนี้ไม่เลื่อนค่ะ
ค่ะอ่ะ ในระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณเสื้อเอ่อคนเสื้อแดงอีสานเนี่ยทำไมอะไรทำให้ถึงรู้สึกว่าไม่ลืมคุณทักษิณแล้วก็ยังรักมากขนาดนี้ค่ะ
คือต้องยอมรับว่าคนในภาคอีสานเนี่ย ฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจน เจ็บไข้ได้ป่วยสมัยก่อนเนี่ยเขาถูกตราหน้าเท่ายากจนนะคะ ก็คือคำว่าอนาถา เจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปอาศัยแผนกอนาถาเพื่อได้ตรวจรักษาฟรีแต่เมื่อท่านนายกทักษิณมาเนี่ยคำว่าอนาถาหายไปแล้วทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะรอดจากการเจ็บป่วยด้วยนโยบายภาครัฐคือ 30 บาท นั่นเป็นบุญคุณมหาศาลอย่างยิ่งค่ะ